บ่ายวันนี้ค่ะก็ส่งมอบ Yanmar 35 แรงม้าค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ให้ลูกค้าที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะลูกค้าสวยๆเลยค่ะคันนี้ เป็นรุ่น Yanmar EF 352T ค่ะ ปี5คันนี้จดทะเบียนปี 51 ค่ะ สวยมากค่ะลูกค้าคันนี้ ทางร้านพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันค่ะรถออกจากร้านลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจรถไถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ สามารถโทร สอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้า เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าออกจากร้าน สวยมากค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะ คันนี้ก็เก็บจุดรั่วซึมค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกอง เช็ค น้ำมันให้ เช็คระบบไฟค่ะ แล้วก็พร้อมเก็บงานเก็บสีให้ค่ะลูกค้า ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง รถไถมือสองเราได้ที่ขอนแก่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ